ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อชิงสุยได้เจอคนกลุ่มนี้เขาไม่คิดจะปล่อยให้ใครรอดไปได้เด็ดขาด อีกทั้งพวกเขายังเป็นสมาชิกของนิกายหุ่นเชิดสวรรค์จึงทำให้ชิงสุยรู้สึกว่าตัวเองมีเหตุผลที่ต้องกำจัดคนพวกนี้ คนพวกนี้ถือเป็นผู้ฝึกตนที่เก่งกาจ ไม่ว่าจะไปที่ใดพวกเขาก็กลายเป็นที่สะดุดตา แต่น่าเสียดายที่ในโลกเก้ามหาทวีปนั้นกว้างใหญ่ไพศาล ดังนั้นย่อมมีคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาและมีคนที่อยู่ระดับเตรียมกับเขาอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้น นี่คือสิ่งที่สิ่งที่ชิงสุยคิดหลังจากได้พบผู้ฝึกตนอาณาจักรพลังปราณจักรพรรดิ ถ้าพวกนั้นแข็งแกร่งกว่านี้คงเป็นเรื่องยากสำหรับชิงสุยที่จะรับมือ ท่าทางของอี้เหอดูเย็นชาเธอไม่พูดอะไรต่อวีเหอรู้ว่าชิงสุยจะไม่ปล่อยพวกเขาให้รอดไปแน่ ดังนั้นเธอจึงไม่คิดจะลงมือ เพราะกลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยทั้งสองเลยสักนิดพวกเราจู่โจมพร้อมกัน หลังจากฆ่ามันได้ผู้หญิงก็จะกลายเป็นของเรา ชายคนกลางมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขารู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือกับการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะการต่อสู้กับคนที่สามารถโจมตีจิตวิญญาณได้เป็นเรื่องยาก ดังนั้นพวกเขาต้องห้ามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสโจมตีและพวกเขาต้องสังหารอีกฝ่ายโดยตรงเพราะคนที่มีพลังวิญญาณสูงมากร่างกายมักจะอ่อนแอ ซึ่งผมจากความสมดุลของพลังงานวิญญาณ ทว่ากรณีชิงสุยนั้นเป็นข้อยกเว้น เมื่อมองคนที่จู่โจมเข้ามาชิงสุยหายใจลึกๆก้าวพสุธาเอราวัณ พลังร่างกายของชิงสุยมากถึงเก้าสิบดาราและเก้าพสุธาเอราวัณพัฒนาถึงขั้นสมบูรณ์ ทำให้ชิงสุยมีพลังเก้าร้อยดาราซึ่งเป็นพลังก่อนที่ชิงสุยจะใช้ทักษะนี้ หากโดนโจมตีด้วยทักษะนี้พวกเขาต้องรีบถอยห่างเพราะไม่มีทางเลือกอื่น ไม่อย่างนั้นจะต้องโดนโจมตีจนกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทาง อย่างไรก็ตามหัวหน้ากลุ่มทั้งห้าคนยังปลอดภัยดี ในขณะที่คืนอื่นๆไม่สามารถหลบหนีได้ เพราะการระเบิดที่รุนแรงทำให้พวกเขากลายเป็นฝุ่นผงภายในพริบตา เกิดหลุมขนาดใหญ่บนพื้นและใครที่โดนโจมตีก็หายไปทั้งตัว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถลบได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปกติพวกเขาสามารถหนีไปด้วยตัวเองได้ แต่ชิงสุยไม่คิดจะทำเช่นนั้น เพราะเขาไม่ใช่คนโง่ทุกคนแปลกใจและพยายามหนีโดยไม่ลังเล แต่มีหรือที่ชิงสุยจะปล่อยพวกเขาไป ชิงสุยใช้เหล็กกล้าเหมันหมื่นปีโจมตีทันที ชิงสุยใช้เหล็กกล้าเหมันอีกสองชิ้นเล็งไปที่หัวของสองคนก่อนชิงสุยจะจับคนสุดท้ายที่เหลือซึ่งเขาคือชายคนกลางผู้มากด้วยตัณหานั่นเอง เพชรเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางในมือของชิงสุยกลายเป็นแส้เปลวเพลิงก่อนที่เขาจะปล่อยฟาดมันออกไป อย่าฆ่าข้า ช่างน่าสงสารเหลือเกินเพราะไม่ทันที่เขาจะพูดจบชิงสุยก็ลงมือฆ่าเขาเสียก่อนด้วยแส้เปลวเพลิง ผู้คนมากมายที่สมควรจะได้รับชะตากรรมเช่นนี้ เพราะพวกเขาทำบาปมากมาย คนเช่นนี้มักต้องจบชีวิตอย่างน่าอนาถ และถึงแม้ชิงสุยจะไม่ฆ่าเขาในวันนี้ ก็ต้องมีใครสักคนที่ลงมือแน่ถ้าพวกเขาโชคดีพอ พวกเขาคงจะอยู่รอดปลอดภัยไปจนหมดอายุขัย แต่อย่างไรก็ตามด้วยพลังของคนธรรมดาก็สามารถจัดการคนพวกนี้ได้สบายสบายเก้าพสุธาเอราวัณ จิงสุยใช้เก้าพสุธาเอราวัณอีกครั้งให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นหลุมเพื่อฝังศพพวกเขา ก่อนชิงสุยจะเดินไปหาอี้เหอ พวกเราไปต่อกันอีกสักหน่อยเถอะ อี้เหอมองรอบๆแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ได้เลย ชิงสุยและอี้เหอขึ้นไปบนวิหกเพลิง แต่เขาได้ใช้ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาไปก่อนหน้านี้แล้วผ่านไปสามวันชิงสุยและอี้เหอเกือบจะเข้าไปในถึงบริเวณระหว่างสองทวีป ซึ่งเป็นบริเวณที่อันตรายที่สุด แต่ชิงสุยก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะเขาใช้ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาดังนั้นเรื่องที่แย่ที่สุดจึงกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเขาจึงหลบออกมาพร้อมอี้เหอได้ตอนนี้พวกเขาได้เผชิญหน้ากับกลุ่มสัตว์อสูร แต่พวกเขาก็ยังรับมือได้เมื่อเขากระตุ้นพลังรูปแบบวิหกทำให้วิหกเพลิงก็รู้สึกยินดีเช่นกัน ดังนั้นพวกสัตว์อสูรเวหาจึงไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขา แต่ก็ไม่มีข้อยกเว้นใดสำหรับพวกเขา เมื่อทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรเวหากลุ่มใหญ่แสนดุร้าย ชิงสุยและอี้เหอจำเป็นต้องเลือกระหว่างหลบซ่อนหรือลงไปยังพื้นดิน ดังนั้นพวกเขาจึงปลอดจากสัตว์อสูรเวหาได้ ชิงสุยได้ยินเสียงแหลมหวีดร้อง เขารู้สึกเหมือนว่าเสียงนั้นคล้ายกับเสียงร้องของกบและวัวเพียงแต่เสียงที่ดังออกมานั้นแย่กว่าทันใดนั้นทางด้านซ้ายมือของทั้งสองก็ปรากฏกลุ่มสัตว์อสูรที่มองเห็นเป็นจุดดำดำตั้งแต่ไกลๆชิงสุยขมวดคิ้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ของวันนี้ และในเวลานี้จากจุดสีดำๆที่ชิงสุยเคยเห็นก็เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างไว ท่าทีของชิงสุยจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อย แม้แต่อี้เหอเองก็ตกใจจนแสดงท่าทีแปลกไปจากปกติ กบเทวนภาเพลิงชาติสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีขนาดตัวไม่ใหญ่มาก มีขนาดประมาณสามเมตร ร่างกายของมันมีเปลวเพลิงลุกโชน หากมองเผินๆพวกมันอาจมีสีเหมือนขนมปังไหม้ แม้พวกมันมีขนาดตัวไม่ใหญ่มาก แต่ทุกตัวนั้นมีปีก ร่างกายของมันแข็งเหมือนเหล็กและมีสายเลือดของอินทรีพยองกระหายเลือดไหลเวียนอยู่ภายใน พวกมันเก่งกาจเรื่องยาพิษและเปลวไฟ ที่แย่กว่านั้นคือพวกมันสามารถบินและกระโดด ทุกครั้งที่มันกระโดดอาจสูงถึงสามร้อยเมตร หากพวกเขาตกเป็นเป้าหมายของพวกมัน พวกเขาควรหนีไปไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในอากาศหรือบนบก คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรหากมันมีเพียงตัวเดียว แต่ตอนนี้พวกมันมีจำนวนนับไม่ถ้วน บริเวณนี้อันตรายมาก แต่เพราะชิงสุยมีทักษะย่างก้าวก้าวเทวาเขาจึงไม่ค่อยกังวลเช่นเดียวกับอี้เหอกบเทวนภาเพลิงชาติกระจายตัวออกมาล้อมรอบชิงสุยไว้ เมื่อมองดูสัตว์อสูรหน้าตาน่าเกลียดนี้ที่กำลังทำตัวหยิ่งผยอง ชิงสุยรู้อดคิดไม่ได้ว่าเขาต้องการฆ่าพวกมันให้หมดทั้งฝูง สัตว์อสูรอัคคีงั้นเหรอ ไม่สิมาดูกันว่าไฟของใครแข็งแกร่งกว่ากัน ชิงสุยคิดก่อนจะให้วิหกเพลิงบินด้วยความเร็วที่ดีที่สุด และให้วิหกเพลิงกินยาเม็ดพายุคลั่งเข้าไป โดยปกติแล้วเมื่อพวกเขากำลังเดินทางวิหกเพลิงจะกินยาเม็ดพายุคลั่งเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น ซึ่งจะช่วยให้เขาเดินทางได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามก็มีเงื่อนไขของการกินยานี้คือจำนวนครั้งที่สามารถกินยาเม็ดพายุคลั่งไม่เกินขีดจำกัดของวิหกเพลิง ตัวยาสามารถเพิ่มอุณหภูมิได้แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกัน การเพิ่มอุณหภูมิอาจทำให้เกิดความเครียดในร่างกายและจำเป็นต้องให้การพักผ่อนที่เพียงพอ เพราะชิงสุยมีดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยจึงสามารถให้วิหกเพลิงกินยาเม็ดพายุคลั่งวันละร้อยเม็ดได้ ทันใดนั้นมือของชิงสุยเริ่มสร้างลูกไฟเพลิงขนาดเท่าศีรษะเด็ก เขาค่อยรวบรวมเปลวเพลิงและมองไปที่กลุ่มกบเทวนภาเพลิงชาติระเบิดดาราคู่ จิงสุยโยนลูกไฟเพลิงไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าและฆ่าพวกมันไปจำนวนมากในตอนนั้นเองพลังถูกปล่อยและสร้างหลุมดำซึ่งเกิดจากคลื่นพลังแปลกๆที่กลืนกบเทวนภาเพลิงชาติเข้าไปนับสิบตัวจากพื้นที่บริเวณนั้น การระเบิดเกิดพลังที่น่ากลัวมากและยังมีอุณหภูมิสูงด้วยทำให้พวกมันหลายตัวถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านตัวที่โชคดีไม่พอซึ่งเปลวเพลิงจะร้อนเข้าไปถึงสมองและมันจะตายในทันที เช่นเดียวกับพวกที่หัวใจและแก่นแท้ถูกเผา ในตอนนั้นเองเกิดช่องว่างที่เกิดจากแรงระเบิด เกิดเสียงหวีดร้องน่ากลัวและพวกมันหลายตัวพุ่งไปด้านหน้า ชิงสุยทำให้ความเร็วของวิหกเพลิงคงตัว และยอมให้ กบเทวะนภาเพลิงชาติไล่ตามกืบทัน โดยห่างอยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตร เพราะเขาไม่อยากเสี่ยงไปมากกว่านี้ เนื่องจากพวกมันมีจำนวนมากเกินไป ยิ่งตอนนี้อี้เหออยู่ข้างๆเขาด้วย จิงสุยจึงไม่ยอมให้พวกมันเข้ามาใกล้เกินกว่านั้น ดังนั้นเขาจึงใช้ลูกไฟเพลิงพลังรูปแบบวิหกและดวงตาแห่งสัจธรรม แต่ละครั้งที่เขาใช้พลังรูปแบบวิหกและดวงตาแห่งสัจธรรม เขาสามารถฆ่าพวกมันได้ทีละตัวกบเทวนภาเพลิงชาติ พวกนี้แข็งแกร่งระดับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธขั้นสูงทั้งหมด แต่พวกมันก็ต้านการโจมตีของชิงสุยไม้ได้ เพราะพลังวิญญาณของชิงสุยนั้นแข็งแกร่งกว่า เมื่อเห็นเขาสร้างความเสียหายต่อฝูงมันได้จำนวนมาก ชิงสุยดึงตัวอี้เหอเข้ามาใกล้และให้วิหกเพลิงพักก่อนจะหายไปด้วยทักษะย่างก้าวก้าวเทวากบเทวนภาเพลิงชาติเป็นสัตว์ที่ไม่กลัวตายตราบชั่วชีวิต พวกมันไม่สนใจว่าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเพียงใด พวกมันจะมุ่งมั่นในการโจมตีเพื่อกินเหยื่ออันโอชะของมัน พวกสัตว์อสูรกลุ่มนี้น่ากลัวมาก ถ้าข้าหนีออกมาคนเดียว พวกมันคงฉีกร่างข้าเป็นพันชิ้นแน่ อี้เหอยิ้มและพูดหลังจากพวกเขาเดินทางมาถึงสถานที่ใหม่ โชคดีที่พวกสัตว์อสูรพวกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่ว่าพวกมันดันอยู่ใดทั้งในอากาศ บนบกและในน้ำนี่สิ จิงสุยไม่คิดว่าจะเจอพวกกบที่น่ากลัวเช่นนี้ เพียงเพราะมันมีปีก พลังนี้ล้ำค่าต่อเจ้ามากสินะน่าเสียดายที่ทักษะนั้นใช้ได้สองครั้งต่อวัน คงต้องใช้เวลาอีกหน่อยจนกว่าจะถึงจุดหมาย อี้เหอยิ้มอย่างดีใจ ชายใดที่มีความพอเพียงย่อมมีความสุข ข้าคิดว่าว่ามันเพียงพอสำหรับข้าในตอนนี้ เพราะมันช่วยประหยัดเวลาให้ข้าเยอะเลย ชิงสุยดูสินั่นเมืองฟ้ากระจ่างพวกเราใกล้ถึงมหาทวีปธรรมไตรแล้ว อี้ เผลอมองเมืองที่อยู่ห่างออกไปและพูดด้วยน้ำเสียงมีความสุขตลอดทางบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆทำให้พวกเขามองไม่เห็นท้องฟ้าและเมืองท้องฟ้ากระจ่างนั้นดูเหมือนห่างไกลแต่ก็มีขนาดใหญ่มาก พวกเขาใช้เวลากับการเดินทางตั้งแต่ตอนปีใหม่ ซึ่งผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วโดยอุณหภูมิในตอนนี้ค่อนข้างอบอุ่น เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงมหาทวีปธรรมไตร แน่นอนว่าอุณหภูมิเช่นนี้ไม่ได้เหมารวมบางเมือง อย่างเช่น เมืองหิมะนิรันดร์ซึ่งจะเป็นฤดูหนาวตลอดทั้งปีและอาจมีหิมะตกบ้างในบางวัน เมื่อนึกถึงเมืองหิมะนิรันดร์ชิงสุยเริ่มคิดถึงหายตงชิงอีกครั้ง รีบลงไปในเมืองแล้วหาอะไรกินก่อนไปพักกันเถอะ เมื่อใกล้ถึงเมืองฟ้ากระจ่างชิงสุยจึงพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม แม้พวกเขาจะอยู่ท่ามกลางป่าหลายวัน พวกเขาก็มีซุ้มนอนและชิงสุยยังเตรียมเตียงไว้สำหรับอี้เหออีกด้วย พวกเขามีข่าวปลาอาหารและที่นอนอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองยังแข็งแกร่งมากจนไม่รู้สึกเหนื่อย เว้นแต่ความเหนื่อยล้าทางสภาพจิตใจ ในตอนนั้นเมื่อมองไปหาที่พักพวกเขาก็นึกถึงโรงเตี๊ยมแปดทิศซึ่งก่อนหน้านั้นเคยได้รับความเสียหายหนักมาก จิงสุยสงสัยว่าตอนนี้พวกเขาสร้างโรงเตี๊ยมใหม่หรือยัง หรือว่าย้ายโรงเตี๊ยมไปที่อื่นแล้ว หลังจากเดินทางมาถึงมหาทวีปธรรมไตร อี้เหอหยิบบางอย่างซึ่งมีลักษณะเหมือนดอกไม้ไฟออกมาก่อนจะจุดมัน แม้ชิงสุยจะรู้สึกแปลกใจแต่เขาก็รู้ว่าอี้เหอกำลังส่งสารบอกใครบางคน โรงเตี๊ยมแปดทิศไม่ได้สร้างขึ้นใหม่และไม่มีอะไรเสียหายความจริงคือตัวอาหารได้พังลงแม้จะเกิดขึ้นเพราะฝีมือคน แต่ก็มีคนบอกว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้โชคร้าย ใครก็ตามที่ร่ำรวยมักจะไม่เลือกที่นี้ ในขณะเดียวกันคนจนก็ไม่มีเงินพอที่จะเข้าพักดังนั้นโรงเตี๊ยมในตอนนี้จึงโล่งมาก และนิกายหุ่นเชิดสวรรค์ก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้ น่าเสียดาย เพราะเมื่อก่อนโรงเตี๊ยมแห่งนี้มีผู้คนหนาแน่นทุกวันและโด่งดังมาก โรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์ จิงสุยและอี้เหอเดินทางมายังถนนเล็กที่อยู่ห่างออกมาจากที่เดิมก่อนจะหยุดหน้าโรงเตี๊ยมนี้ ซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมที่ดีไม่แพ้โรงเตี๊ยมแปดทิศแถมยังดูหรูหรากว่าอีกด้วย เลือกที่นี้กันเถอะชิงสุยมองป้ายและครุ่นคิดก็ได้ถ้าเจ้าพูดเช่นนั้นคำพูดของอี้เหอทำให้ชิงสุยยิ้มเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในใจเขาระหว่างการเดินทางอี้เหอมักใช้น้ำเสียงระดับนี้กับเขา ราวกับผู้หญิงว่านอนสอนง่ายอย่างไรก็ตามเธอเป็นคนร่าเริงแข็งแกร่งและมีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งยังมีความงามที่หาใครเปรียบไม่ได้การตกแต่งของโรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์ไม่ได้หรูหราเท่าโรงเตี๊ยมแปดทิศแต่ดูทรงสง่าที่ทุกคนสัมผัสได้เมื่อก้าวเท้าเข้าไปที่ผนังนั้นภาพแกะสลักมากมายรวมถึงลวดลายบนผนังก็เป็นรูปภาพสัตว์อสูรหรือผู้ฝึกตน สีของโรงเตี๊ยมดูลึกลับแม้จะไม่สว่างแต่สะอาดและน่ามองจึงดูหรูหราเมื่อเทียบกับที่อื่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ